สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองค่ะ โอ้ยอย่าซุกซนอะไรนักหนาลูก ดูนะคะอุ้ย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 เสือบินเสือบิน เมื่อกี้เสือบินกระโดดข้ามพี่บุญมีไปเลยนะคะ กระโดดข้ามพี่บุญมีไปเลยดูคึกมากนะคะ เสือน้อยของเรา ทั้งๆที่ใส่คอลล่าอยู่นะคะ แต่ว่าก็คึกคักคึกคักกันมากมายพวกเขา แล้วก็สตูนน้อยของเราค่ะ สตูนน้อยของเราก็เล่นกับน้องๆคึกคักคึกคัก วิ่งไปวิ่งมาแล้วเพิ่งจะมานอนเนี่ยค่ะ เออเออเออดูนะคะ ดูหู พี่บุญมีหู พี่บุญมีบอกว่า นอนไม่หลับเลยแม่ ใช่ไหมลูก นอนไม่หลับเลยแม่ น้องบินผ่านตลอดเลยครับ ทั้งๆที่ที่ก็มีนะคะ ที่ให้วิ่งก็มีเยอะแยะ โอ้ดูดูดูโอ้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 ลูกแม่แต่ละคน เนี่ยค่ะ นี่ขนาดใส่คอลล่านะคะ ขนาดใส่คอลล่ายังขนาดนี้พ่อพ่อแม่ดูเอานะคะ อืมดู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  ขนาดใส่คอลล่ายังขนาดนี้ ถ้าเกิดไม่ใส่คอลล่าจะยิ่งขนาดไหนคะ สุดๆไปเลยนะคะ ลูกๆแต่ละคน เอาแล้วคนสวย มาเมบอะไร มาเมบอะไรใต้ ใต้ที่นอนพี่บุญมีอะลูก ฮะ คึกมากเลยนะคะ พวกเขาเนี่ย ทองอ้นรายงานตัวค่ะ ทองอ้น ทองอ้นรายงานตัวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กับลูก พ่อพ่อแม่คิดถึงทองอ้นบ้างไหมคะ นอนเมบนะคะ นอนเมบ วันนี้บ้านเราก็จะให้ดูความซุกซนน่ารักของเด็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะโล่งเลยเนาะ ตรงมุมนี้ที่เอาติตุยะท่านออกเนาะ เพราะว่า นั่นแหละอย่างที่แม่กิ่งบอกเหตุผล แล้วก็ท่านใดคิดถึง แม่สายลุง แม่สายลุงก็ลงมานั่งเล่นข้างล่างนะคะ วันนี้ แม่สายลุงของเรา สายทาน สายทานหนูรู้จักแม่หนูไหมลูก ลูกๆก็ไม่ค่อยรู้จักแม่แล้วนะคะ ลูกๆก็ไม่ค่อยรู้จักแม่ละ แต่ว่าก็ไม่ถึงว่าทำอะไรกันค่ะ ก็มีแค่มีเดินผ่านหอมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยแล้วลูกฮะ อาชาตูนเหนื่อยแม่ชาตูนขอพักแป๊บหนึ่ง ชาตูนขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อพ่อแม่ชาตูนขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้บ้านเราก็ไม่มีเรื่องอะไรเล่านะคะมีแต่ความน่ารักของ น้องๆให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูค่ะมีแต่ความน่ารักของเด็กๆให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นเนาะ ว่าแต่ละวันแต่ละวันพวกเขาอยู่กันยังไงค่ะ อยู่กันยังไงอยู่แบบไหน มีความสุขแค่ไหนใช่ไหมลูก แล้วก็ซนกันแค่ไหนใช่ไหม ซนกันมากเลยครับ สามคอลล่านี่ก็ไม่เบาครับ ก็จะเห็นพวกเขาซุกซนให้เห็นตลอดนะคะ แน่แน่มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนพี่บุญมี มาป้วนเปี้ยนพี่บุญมีห้ามกระโดดใส่พี่บุญมีนะลูกหอมพี่บุญมีได้พี่บุญมีของเราชอบให้หอม งั้นวันนี้ให้ชมคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะชมคลิปสั้นๆความน่ารักของเด็กๆแค่นี้ก่อนค่ะ หนูชื่อสายลุงค่ะ หนูเป็นแม่ของเอ่อห้ากุมารค่ะห้ากุมารเนาะรวมที่สายฟ้าด้วยแต่ลูกๆจำแม่ไม่ได้แล้วค่ะ ลูกๆจำแม่สายลุงไม่ได้แล้วเพราะแม่สายลุงมัวแต่ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนน่ะลูก ฮะ แม่สายลุงอะมัวแต่ขึ้นไปนอนข้างบน ลูกๆเล่นกันอยู่ข้างล่างลูกๆก็เลยไม่ค่อยจะรู้แม่สายลุงแล้วนะ ตัวใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ ส่วนแม่ทองมากับลูกเขามีความรักความออดอ้อนให้กันตลอดค่ะ งั้นแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ